สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องมิ้นค่ะจากวง Tiny-G เอ็ม ค่ะภาษา
Love you baby.
สวัสดีค่ะเจนค่ะ
넘어갈 만한 잘못도 화내고
ก็เขาพูดไทยได้นิดหน่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ก็เกือบไม่ได้ เดี๋ยวหนูเป็นล่ามให้แล้วกันค่ะวันนี้
อ่าเป็นล่ามเอาแปลค่ะแปล
ค่ะ
ค่ะ ชื่อนี้อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อตอนนี้พวกเราอายุยี่สิบแล้วค่ะ
ยี่สิบแล้ววันนี้มาทำอะไรที่นี่
วันนี้นะคะมาทำทรีทเมนต์กันค่ะ
ค่ะคนไหนอยากได้ทรงไหนนะคะ ก็เลือกเอานะคะ โอเค ฝากน้องด้วยนะคะ แล้วก็จะฝากอะไรไหมฝากผลงานตัวเองไหมลูก
ค่ะก็ตอนนี้นะคะมีผลงานใหม่นะคะ เป็นโปรเจกต์พิเศษค่ะ ชื่อว่า The Only One นะคะของ Tiny-G เอ็ม ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะวงนี้ไม่มีผู้ชายเหรอคะ ไม่มีผู้ชายพอแล้วค่ะ โอเคค่ะ ก่อนเร็วลูกนะ